สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกท่านครับ พบกับผมแซมวิ่งครับทุกคน วันนี้เอารถไถนี่ฮะ พาเดอะเฮิร์บมาไถครับ วันนี้
หากินไกล
หากินไกลครับ อยู่บ้านอะไรนะ ไตจง ไตจง
จงตา
ไตจงครับ นี่ฮะ เอา เดี๋ยวขอถ่ายทำแป๊บนึงครับ
เอาแกลลอนน้ำมันมาเลยครับ
ครับผม
ได้ หิ้วออกมา
เหรอ บลูเลยเหรอ นี่ครับ เคลียร์ก่อน แจ๋วครับ
เอามาดึงโซ่ออก
เดินหน้าก่อน เอาโซ่ออกก่อนครับ โอ้ เดี๋ยว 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 พี่เลี้ยวยกดำหน่อย นั่นแหละ เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บนึงครับ โอ้ โอ้ ยกอีก ยกอีก ยกอีกได้ไหม ยกอีก ยกอีก โอ้ ฝีมือมากครับ แจ๋วเลย ไว้นี่แหละ เอารถไว้นี่แหละ เดี๋ยวเราจะไปซื้อข้าว ไปซื้อข้าวไหม ซื้อข้าวมาให้แกกิน ลงหมดแล้ว เสร็จแล้ว
เอาดำลงด้วยนะ
เอาลงเลย พี่ต้ายังไม่ได้กินข้าวเลย ไปแล้วครับ เนี่ย ลงงานเลยครับ ผมหนึ่งขอเวลา5 นาที5 นาที เดี๋ยวขอถ่ายทำแป๊บนึงครับนี่ฮะ ถ่ายนี่เลย มันจะมี ต่อยางเลยนะครับทุกคน พี่ต้า กินอะไร กินอะไรข้าวอ่ะ กินข้าวอะไร
ทำไม
กินข้าวเอากินข้าวไหมกินข้าวอะไร กินข้าวอะไร
จะไปด้วย
จะไปด้วยอ๋อ
จะให้ลูก
เฮ้
น้องจะให้ลูกน้องขับ
เดี๋ยวนี่ลูกน้องบ่ อ๋อนี่ฮะลูกน้อง ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ อ๋อชื่ออะไรก็ได้ <laughs> นี่ครับช่างบอมนะครับเขาเรียก ชื่อบอมมันลูกใครนะ
ให้คุยมึง มืออาชีพเลย
จะโชว์เซียนบ่
อ่านที่อะไรเติมน้ำมันก่อนดิน้ำมันจะหมดแล้ว
นี่ฮะ
ตารถ ไอ้โลโลมึงไปทำอะไร
โอ้นี่ครับการสตาร์ทรถแบบนี้โอ้ ต้องสตาร์ทแบบนี้ <laughs> โอ้ เหรอ หัวเดือฮือป่ะ อันนี้ต้องตั้งผานด้วยใช่ไหม ตั้งผานหลังได้ไหม นี่ครับ
มันโอ้ยยังเยอะเลย
ใช่ไหมเดินเก็บมันขายมั้งอะ
ครับช่วยเลยขึ้น
นี่ครับมัน อู้ นี่ เดินเก็บมันนะ ว้าว เลี้ยวเดินเก็บมันขายไปเรา เนี่ย ขายแล้ว ลากยาวเลยครับทุกคน วันนี้ถ่ายนู่นเลยไปนู่นเลย น่าจะป่ายางนี่ด้วยครับ กับป่านู้น สองป่านะฮะ โอ้ ถ่ายได้โหดมากครับ ก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ